สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถไถรุ่น L5018 นะครับรถเพิ่งเข้ามา รถเป็นรถไร่นะครับสภาพเดิมๆ ด้านบนเป็นสีเดิมๆทั้งหมดนะครับสติ๊กเกอร์ครบถ้วนครับ ห้องโดยสารเบาะหนังเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมๆ สติ๊กเกอร์ สมบูรณ์ ท่อนคลัตช์ เคยตัดนะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยน เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับ คานหน้าเดิมๆครับไม่เคยแกะสีเดิม ใบดันหน้าใหม่นะครับ อันนี้ยางติดรถมานะครับหน้าหลัง กระทะล้อสีเดิมนะครับ ยังมีรอยเวทถ่วงหลังนะครับแต่ลูกค้าถอดออก ด้านท้าย สีเดิมๆนะครับ <coughs> ฝาบนไม่เคยแกะ ดูใกล้ๆครับหัวน็อตสวย ซีลล้อด้านซ้ายยังไม่เคยเปิดนะครับโครงหลังคา หูช้างเดิมๆด้านขวาซีลล้อก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันครับสภาพโดยรวมสวยครับคันนี้ รถไล่ไม่ได้ลงนานะฮะ ไม่ได้เก็บสี รถสวย 1,000 ชั่วโมงนะครับคันนี้ รถ 1,000 ชั่วโมง มีเปลี่ยนคลัตช์ ครับ พวกก้านเหล็กอะไรต่างๆนี่คือเดิมๆหมดนะฮะ มาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์ คานหน้า ด้านนี้จะมีเปลี่ยนซีลนะฮะเปลี่ยนซีลล้อเจ้าของเดิมเปลี่ยน อุปกรณ์หน้าหลังนะครับใบดันแล้วก็ผานพรวนใหม่นะครับราคา 489,000 บาท เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับเครื่องดีระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกตินะครับ ระบบเกียร์ แผงเกียร์เดินหน้าแผงเกียร์ถอยหลังทำงานปกติเฟืองท้ายไม่หอนครับ ระบบบังคับเลี้ยว ซ้ายขวาน้ำหนักปกตินะครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เบรกปกติครับ คันนี้ก็ได้อุปกรณ์ใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ก็จะหมดห่วงเรื่องของการรั่วซึม สลักใบดันหลวม ระบบทำงานปกตินะครับ ลองให้ดูเบื้องต้นก่อน ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ที่ลานพูนเสมอแทรคเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองเบอร์โทรนะครับ 099-494-5351 หรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ 063-453-9224 ขอบคุณครับ